ก็สวัสดีนะผมนี้ก็มีรายการ Mr. Memorial นะโอเควันนี้ผมก็จะมาจับ ห้องทดลองนะฮะ มันเป็นอะไรนะ มันจะเป็นห้องทดลองลับนะฮะนี่ฮะมาสุ่มกันด้วย แร่อันแรกนะฮะ แร่สีเงินนะฮะก็มาเลยนะฮะ50,000แร่นะโอเค ก็มาจับกันเลยนะฮะ นี่ฮะอันแรกได้เลยฮะโอ้ย30อะไรวะ <laughs> อดเลย โอ้65รอบที่3ฮะโอ้ย270มันคุ้มไหมเนี่ย <laughs> โอ้โหเอาเข้าไป <laughs> โอเคครับปาไป1,600นี่ฮะ15ได้ม่วงมาเลยฮะแน่ โอเคฮะต่อไปฮะได้เลยฮะ นี่ได้แร่ฟ้านะฮะ <laughs> โอเคฮะก็ต่อไปฮะ6,400ฮะจัดไป ได้เลยฮะนี่ได้ม่วง50แน่นะโอเคฮะจับนี่12,000ฮะ ได้เลยฮะนี่กบนะฮะได้กบโอเครอบต่อไปนะฮะ25,000เลยเหรอโอ้25,000นะถึงจะจับหมดนะฮะนี่ได้น้องลาวมานะฮะ <laughs> รีเฟรชไม่ได้โอเคนะวันนี้ก็มีคลิปมาแค่นี้เดียวฮะ โอเคนะก็ถ้าชอบเนี่ยนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะครับโอเคสวัสดีเจอกันคลิปต่อไปครับผมโอเคสวัสดีบายครับเจอกันคลิปต่อไปครับ